สวัสดีครับ วันนี้ผมม่อนสุปกรณ์ในช่องม่อนคลาสสิกก็จะนำเอาประวัติพ่อแม่ครูบาอาจารย์ หลวงปู่เคนอุตตโม ซึ่งท่านอายุ 104 ปี 48 พรรษาครับ แห่งวัดสุมานาราม ตำบลกาบิน อำเภอกุดข้าวปุ้น จังหวัดอุบลราชธานี วันนี้จะนำมาเล่าให้พี่ๆได้รับฟังกัน หลวงปู่ท่านเป็นพระที่อายุยืนนะครับ 104 ปี และเป็นพระที่สักขาลายโบราณ คือโบราณจริงๆ ผมเคยไปถามท่าน สักขาลายเมื่ออายุ 17 ปี ตอนที่ผมไปถามท่านก็ 102 ปี สียังดำสามารถมองเห็นได้ชัดเลย ท่านบอกว่าขาโบราณสาวบ่ให้กาย หมายถึงว่าเป็นแฟชั่นในยุคนั้นสมัยนั้นนะครับ ถ้าผู้ชายจะต้องขาลาย และจะสักเป็นรูปสิงสาราสัตว์ เช่นตัวมอม ตัวสิงนะครับ เป็นสัตว์ป่าที่มีพลังนะครับสำหรับประวัติของท่านนั้น ท่านเกิดเมื่อวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2459 เกิดในครอบครัวดวงจันทร์ บิดาชื่อนายจันทกุมาร มารดาชื่อปทุม เมื่ออายุได้ 17 ปี ได้เอ่ยขอกับบิดามารดาว่าจะขอบรรพชาเป็นสามเณร หลังจากที่ได้บรรพชาเป็นสามเณรแล้วก็ได้อยู่ที่วัดกาบิน ซึ่งท่านก็ได้ชอบที่จะศึกษาวิชากรรมฐาน พร้อมทั้งวิชาคาถาอาคมในด้านเมตตามหาเสน่ห์เป็นอย่างมากครับ ในตอนนั้นสามเณรเคนก็ได้ไปขอเรียนวิชากับพระอาจารย์ที่มีชื่อเสียง และเป็นที่ศรัทธาของชาวบ้าน ซึ่งหลังจากบวชเณรแล้วได้ 3 ปีหลวงปู่ท่านก็ได้ลาสิกขาออกมาช่วยครอบครัวทำนา หลวงปู่บอกว่าถึงแม้จะลาสิกขามาแล้ว ท่านก็ยังสนใจในเรื่องวิชาคาถาอาคมต่างๆ หรือแม้กระทั่งหากมีโอกาสได้พบเจอพระธุดงค์ หรือฆราวาสที่มีชื่อเสียงตามหมู่บ้านต่างๆ ในแถบอำเภอกุดข้าวปุ้น ท่านก็จะไปขอร่ำเรียนวิชาด้วย และไปฝากตัวเป็นลูกศิษย์ ซึ่งตอนนั้นหลวงปู่กล่าวว่าได้นำวิชาที่เรียนมาได้ทดลองใช้จนมีสาวๆในหมู่บ้าน ทั้งหมู่บ้านใกล้เคียงมาชอบมากมายครับ พออายุ 20 ปี หลวงปู่ได้แต่งงานมีครอบครัวมีลูกทั้งหมด 5 คน พออายุได้ 50 กว่าปี ภรรยาท่านก็เสียชีวิต หลังจากเสร็จงานศพของภรรยาแล้ว ชาวบ้านได้เอ่ยขอให้หลวงปู่เคนนั้นอุปสมบทเป็นพระภิกษุ ซึ่งรู้สึกศรัทธาในตัวหลวงปู่เป็นอย่างมาก หลวงปู่ท่านจึงได้อุปสมบทที่วัดอินทาราม โดยมีพระครูบุญญาศาสตร์วิสุทธิ์เป็นพระอุปัชฌาย์ มีพระอธิการเคนซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดอินทารามเป็นพระกรรมวาจาจารย์ มีพระสนเป็นพระอนุสาวนาจารย์ ท่านอุปสมบทเมื่ออายุ 58 ปี ในวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2516 หลังจากอุปสมบทแล้วก็ได้พำนักอยู่ที่วัดอินทาราม ได้เรียนวิชากรรมฐาน พระวินัยและข้อวัดปฏิบัติต่างๆ จากหลวงปู่เคนซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดนะครับ ซึ่งชื่อคล้ายกัน และหลวงปู่ท่านได้เล่าว่าขณะบวชนั้นได้ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนวิชากรรมฐานและหัดเทศมหาชาตินะครับ หลวงปู่ท่านสามารถเทศมหาชาติหรือเทศบุญพเวทนะคนอีสานจะเรียกว่างานบุญพเวทจะมีการเทศแหล่นะครับ หลังจากบวชได้มาหลายปี ชาวบ้านโนนดอกแก้ว ก็ได้มากราบเรียนนิมนต์หลวงปู่เคนไปเป็นเจ้าอาวาสวัดสุมานาราม หลวงปู่ท่านก็ได้เมตตารับตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดสุมานาราม และหลังจากที่ได้เข้ามาเป็นเจ้าอาวาสวัดแล้ว หลวงปู่ท่านก็ได้พบเจอกับตำราซึ่งเป็นใบลานเก่ามากมาย หลวงปู่ได้นำใบลานเก่าเหล่านั้นมาศึกษามาอ่านนะครับ และพบเจอวิชาสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเปลี่ยนดวง และวิชามหาเสน่ห์ หลวงปู่ท่านได้ตั้งใจเล่าเรียนศึกษา และได้ช่วยเหลือชาวบ้าน จนทำให้หลวงปู่เคนนั้นมีชื่อเสียงในด้านของการทำพิธีสะเดาะเคราะห์เสริมดวงชะตาเป็นอย่างมาก ทั้งนี้หลวงปู่เคนยังได้ไปฝากตัวเป็นลูกศิษย์นะครับ ท่านยังได้ไปฝากตัวเป็นลูกศิษย์กับหลวงปู่ดีภัทริโย ซึ่งเป็นพระเกจิคณาจารย์ที่มีชื่อเสียงของอำเภอกุดข้าวปุ้นในยุคนั้นสมัยนั้น หลวงปู่เล่าว่าในตอนนั้นหลวงปู่กำลังพาชาวบ้านสร้างศาลาภายในวัด แต่ยังขาดปัจจัยอยู่เป็นจำนวนมาก ก็ได้มีโอกาสเข้าไปกราบหลวงปู่ดี หลวงปู่เคนเลยได้เอ่ยว่าจะทำอย่างไรดีถึงจะสามารถหาเงินหาทองมาสร้างศาลาวัดได้ ซึ่งหลวงปู่ดีท่านก็ได้เมตตาสอนวิชาเรียกทรัพย์ เรียกเงินให้กับหลวงปู่เคน หลวงปู่ท่านก็ได้นำมาเล่าเรียนศึกษาจนสำเร็จ และได้นำพาชาวบ้านสร้างศาลาการประเรียนของวัดสุมานารามจนแล้วเสร็จครับ หลังจากสร้างศาลาวัดแล้วเสร็จ หลวงปู่ท่านก็ได้ไปขอเรียนวิชาทำน้ำมนต์เพิ่มเติม โดยเฉพาะวิชาด้านเมตตามหาเสน่ห์โชคลาภค้าขายเพราะหลวงปู่ท่านได้กล่าวว่า วิชาเหล่านี้เหมาะเป็นอย่างมากที่จะนำมาสงเคราะห์ญาติโยมและชาวบ้าน โดยเฉพาะวิชาสีผึ้งมหานิยมของหลวงปู่เคนนั้น ท่านได้หุงสีผึ้งมาให้ชาวบ้านนำไปบูชาจนเกิดประสบการณ์ครับ จนหลวงปู่ท่านได้เอ่ยว่า สีผึ้งของท่านนี้ต้องนำไปใช้กับผู้หญิงที่เรารักจริงๆเท่านั้นนะหลวงปู่ท่านจึงเป็นที่เคารพและศรัทธาของชาวบ้านเป็นอย่างมากครับ และหลวงปู่เคนท่านได้มรณภาพด้วยอาการสงบเมื่อวันที่ 11 ธันวาคม 2562 เวลา 2 นาฬิกา 12 นาทีครับ สิริอายุรวม 104 ปี 48 พรรษา ถือได้ว่าท่านเป็นพระผู้เฒ่าแห่งเมืองอุบลราชธานี อีกหนึ่งรูปเป็นพระผู้เมตตา เป็นศูนย์รวมศรัทธาของชาวบ้านและวัตถุมงคลของท่าน มีผู้นำไปใช้และเกิดประสบการณ์มากมาย วันนี้ก็ถือได้ว่านำประวัติเพียงแค่ส่วนหนึ่งของท่านนำมาเล่าให้พี่ๆได้รับฟังกันนะครับ ใครรับชมคลิปนี้แล้ว หากใครเกิดศรัทธา ก็ขอให้บารมีของหลวงปู่เคน อุตตโมท่านอายุ 104 ปี 48 พรรษานั้น ได้ปกปักรักษาคุ้มครองทุกท่าน ขอให้พบแต่ความสุข มีความเจริญรุ่งเรือง ทุกวันทุกคืนด้วยเทอญ สาธุครับ
ได้กินได้ทาน ขอให้พระเจ้าคุ้มครองรักษา ความเจ็บบ่ได้ ความไข้บ่ให้มี หายพยาธิโรคา สาธุ
สาธุครับ
สาธุ สาธุ ให้ร่ำรวยให้มั่งให้มีให้ได้ให้ดี
สาธุ
บ่มีมารศัตรูเบียดเบียนจังไร บ่ให้มาใกล้มาสา มีแต่ความสุขความเจริญ เจริญ เจริญ เจริญ